สวัสดีครับ พบกับ Make It Happen Transforming แดนมังกร EP 5 ครับ เมื่อคราวที่แล้วเราพูดถึง เรื่องของการ Transform เริ่มต้นจาก เสี่ยวกังโมเดลในปีพ.ศ. 2521 เรื่องของชาวนา 18 คน แล้วก็เรามาจบกันตรงที่ เริ่มในสภาวะของเขตอุตสาหกรรมที่เซินเจิ้น ที่เรียกว่าเสยโคโมเดล เดี๋ยวเรามาดูว่า เกิดอะไรขึ้นและมีเรื่องราวเป็นอย่างไร เติ้งเสี่ยวผิงก็เลยมีความคิดว่า เขาน่าที่จะมา พัฒนาเรื่องของอุตสาหกรรม เพื่อเป็นการระดมทุนเพื่อ สร้างประเทศจีนให้เจริญก้าวหน้าขึ้นมา ก็ไปมองดูที่เซินเจิ้นซึ่งเป็นเขตติดต่อกับฮ่องกง ซึ่งเป็นเมืองของชาวประมงเล็กๆนะครับ ไอเดียเขาก็คือ อยากให้ทาง มณฑลกวางเจานะครับ ซึ่งดูแลเขตเซินเจิ้นเนี่ย ไปชักชวนพวกนักธุรกิจที่ฮ่องกงนะครับ มาลงทุนมาเปิดโรงงานทำธุรกิจเพื่อ สร้างผลผลิตเนี่ยส่งให้กับทางฮ่องกง ทีนี้ด้วยความที่ว่าตอนนั้นจีนก็จนมากแล้วก็เงินทองไม่มีแล้วครับไม่มีทุน นะฮะ ในเวลาเดียวกัน จากปักกิ่งมาที่เซินเจิ้นมันก็ไกลมากอะครับ คงไม่สะดวก ฉันก็เลยต้องให้ทาง ท้องถิ่นเนี่ยหรือทางมณฑลกวางตุ้งเนี่ย ช่วยเหลือตัวเอง นะครับ อันนี้เป็นหลักการสำคัญนะครับ ทุกอย่างก็น่าจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆและเริ่มต้นจากการที่ช่วยเหลือตัวเองก่อนพึ่งพาตัวเองก่อนที่เรียกว่า independence และด้วยเหตุผลอีกประการหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของความคล่องตัวด้วยนะครับ ก็ให้อำนาจทางมณฑลกวางตุ้งซะเลย นะครับ ที่ก็ปรากฏว่าทุกอย่างก็เป็นไปได้ดีนะครับ ดูแล้วมีวี่แววที่จะพัฒนาได้ดี นะครับเติ้งเสี่ยวผิงก็เลยถือโอกาสประกาศเขตต่อไปเลยเป็นจูไห่สั้นโถ นะกวางเจาเซี่ยงไฮ้เซี่ยเหมินนะครับ ให้มีโมเดลเติบโตไปพร้อมกันเลย จากนั้นสิ่งที่ปรากฏขึ้นก็คือ เติ้งเสี่ยวผิงเริ่มมองแล้วว่า ถ้าทำอย่างนี้แล้วเขาก็อยากจะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วย ก็เลยถือโอกาสนะครับมองไปที่กองทัพจีนซึ่งตอนนั้น มีกำลังพลอยู่ประมาณ4ล้านคน แล้วก็ดูแล้วก็ไม่ได้รบราอะไรไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ทหารก็อยู่อย่างยากลำบาก ก็เลยมีนโยบายที่จะลดกำลังพลลง1 ล้านคนใน1 ปี โอ้โห เรื่องใหญ่เลยนะครับ อยู่ๆไปแตะกองทัพเข้านะครับ ที่จะลดจำนวนคนลง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเติ้งเสี่ยวผิงมีแผนครับ ลดคนจะทำอย่างไร สิ่งที่ทำก็คือเติ้งเสี่ยวผิงก็ให้ทหารเนี่ยนะฮะ ออกมา ฝึกงานตามโรงงานต่างๆในเซินเจิ้นในเมืองต่างๆสั้นโถเซี่ยงไฮ้เซี่ยเหมินเนี่ยหลายเมืองเลยนะครับ ทีนี้มาฝึกงานตรงเนี้ยนะครับ เกิดอะไรขึ้น พวกทหารก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเอ๊ะก็ได้มีประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็มองเห็นอนาคตที่จะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวได้ เพราะเมื่อ เป็นทหารออกมาแล้วก็คงจะไม่รู้จะทำอะไร ในที่สุด ก็มีการลาออก จำนวนนับล้านเลยนะครับ เพื่อออกมาทำงานแล้วก็มาอยู่ในภาครัฐวิสาหกิจที่จะส่งเสริมการลงทุนต่างๆของประเทศจีน นี่คือจุดเปลี่ยนครับ ทำให้อุตสาหกรรมต่างๆเจริญอย่างมากมายทีเดียวเลย ในเซินเจิ้นและเขตเศรษฐกิจทั้ง 5 แห่ง และอีก 2 ปีต่อมานะครับคือปี 2530 เนี่ย นายทหารประจำการคนหนึ่งก็มาก่อตั้งอาณาจักร ของหัวเว่ย เขาชื่อเหลินเจิ้นเฟย แล้วต่อมาก็ตามด้วยไบตู้นะครับ เทนเซ็น อาลีบาบา แล้วตอนนี้ที่เซินเจิ้นเองเนี่ย เลยกลายเป็น นะครับ แหล่งไอที ที่วันนี้มีการเติบโต มากกว่าซิลิคอนวัลเลย์ถึง 2 เท่าเลยทีเดียว ครับในช่วงเหตุการณ์ตอนนั้นผมเองกับเพื่อนๆก็มีโอกาสเดินทางไปฮ่องกงบ่อย แล้วเราก็จะมีงานอันหนึ่งก็คือ ทางพวกฮ่องกงเนี่ยให้เรานั่งรถไฟนะฮะ จากฮ่องกงไปเซินเจิ้นเนี่ยประมาณสัก 40 นาทีได้ เพื่อเอาตั๋วกระดาษใบหนึ่งเนี่ย ไปให้กับคนจีน ฝั่งประเทศจีน เพื่อเอาตั๋วใบนั้นเนี่ย ไปขึ้นไปเบิก มอเตอร์ไซค์หรือเครื่องไฟฟ้า ที่ถามว่าตั๋วใบนี้มาจากไหน มาจากการที่คนจีนเนี่ยเขียนจดหมายถึงญาติพี่น้องที่อยู่พ้นทะเลทั่วโลกเนี่ย ให้ช่วยซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อ เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยนะ โดยซื้อผ่านฮ่องกง แล้วผมก็เพิ่งรู้ภายหลังว่าทั้งหมดเนี่ย เป็นแผนการระดมทุนจาก CP เจ้าสัว CP เพื่อช่วยนำเงินเข้าสู่ประเทศจีน ฉะนั้นเราเห็นได้ว่านี่คือความร่วมมือ ซึ่งมาจากความเห็นอกเห็นใจความเข้าใจและตัวนี้แหละครับ เป็นแก่นสำคัญเลยในการเรื่อง ที่เราจะทำเรื่อง transforming สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ